อธิษฐานบารมี ยอมตายไม่ยอมทิ้งเป้าหมาย ท่านพึงบำเพ็ญอธิษฐานบารมีให้เต็มเปี่ยม ธรรมดาว่าภูเขาหินศิลาแท่งทึบ ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไม่สะเทือนด้วยแรงลม ตั้งอยู่ในที่เดิมของตนเท่านั้นฉันใด ท่านจงอย่าได้หวั่นไหว ในความตั้งใจจริงตลอดกาล จักได้เป็นพระพุทธเจ้า อธิษฐานบารมี เป็นการตั้งใจที่ไม่หวั่นไหว เหมือนภูเขาหินที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวด้วยแรงพายุ การสร้างอธิษฐานบารมีนี้ จึงมีลักษณะว่า ยอมตายไม่ยอมเปลี่ยนใจอย่างเด็ดขาด การอธิษฐานเป็นการวางแผนชีวิตในอนาคต แล้วฝึกฝนใจให้เข้มแข็งดุจเพชรเด็ดเดี่ยว ไม่ยอมให้สิ่งใดมาสั่นคลอนเป้าหมาย แม้เกิดใหม่ก็จะเป็นผู้ที่มีเป้าหมายที่มั่นคง ไม่เป็นผู้เลื่อนลอย เป็นคนที่มีแก่นสาร การอธิษฐานเป็นประดุจหางเสือเรือ ที่คอยคัดท้ายนาวาชีวิต นำเราไปสู่จุดหมายปลายทาง ถ้าไม่มั่นคงในแรงอธิษฐาน ก็จะเป็นประดุจเรือที่เคว้งคว้างกลางทะเล หาฝั่งไม่เจอ อธิษฐานจิตให้ชีวิตรอดอบาย พระบรมโพธิสัตว์ ท่านบำเพ็ญอธิษฐานบารมีมานับชาติไม่ถ้วน เช่นเมื่อครั้งสมัยสร้างบารมี เป็นพระเตมิยะราชกุมาร ท่านรู้หากได้ครองราชย์แล้ว จะต้องสั่งประหารชีวิตผู้คนมากมาย ซึ่งจะเป็นเหตุให้ไปบังเกิดในมหา ท่านจึงอธิษฐานจิตที่จะออกบวชให้ได้ โดยต้องแสร้งทำเป็นคนใบ้หูหนวก ง่อยเปลี้ย ท่านยอมทนอยู่นานถึงสิบหกปี แม้จะมีอุปสรรคมากมายมาท้าทายแรงอธิษฐาน ท่านก็ยอมเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ในที่สุดก็ได้ออกบวชสมปรารถนา ในชาดกได้บันทึกเอาไว้ว่า เราไม่ได้เกลียดพระมารดา พระบิดา เราไม่ได้เกลียดตัวเอง แต่พระสัมพัญญูตญาณ เป็นที่รักและปรารถนายิ่งนัก เราจึงอธิษฐานองค์สามประการ เป็นคนใบ้ หูหนวก ง่อยเปลี้ย อยู่สิบหกปี ผู้เสมอด้วยอธิษฐานของเรา ไม่มีนี้เป็นอธิษฐานบารมีของเรา เมื่ออธิษฐานบารมีเต็มเปี่ยม ในยามที่ชีวิตคับขัน จะหาใครเอื้อมมือมาช่วยก็ไม่ได้ คงได้แต่นึกถึงบุญเป็นที่ตั้ง แล้วถ้าสั่งสมอธิษฐานบารมีเอาไว้ดีแล้ว แรงอธิษฐานจะช่วย พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างไรบ้าง มีตัวอย่างที่น่าศึกษาดังต่อไปนี้ ด้วยแรงอธิษฐาน ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพมทัตของราชสมบัติ ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในกำเนิด สุนัขตัวใหญ่ล่ำสัน รูปร่างใหญ่โตสง่างาม เป็นที่เกรงขามของสุนัขทั้งหมด เมื่อโตขึ้นจึงห้อมล้อม ด้วยสุนัขมากมายในสุสานใหญ่ อยู่มาวันหนึ่ง พระราชาเสด็จขึ้นทรงรถเทียบม้า เข้าไปในพระอุทยาน ทรงพักผ่อนในพระอุทยานตลอดทั้งวัน เมื่อพระอาทิตย์อัสดง จึงเสด็จเข้าพระนคร ราชบุรุษวางสายเชือกหนังรถตามที่ผูกไว้ตรงบริเวณพระลานหลวง เมื่อฝนตกตอนกลางคืน รถก็เปียกฝน พวกสุนัขในราชตระกูลจะอาสาดมากัดกินหนัง และชนะของราชรถ พอวันรุ่งขึ้น พวกราชบุรุษจึงกราบทูลพระราชาว่า สุนัขของชาวบ้านแอบเข้าไปทางท่อน้ำ กัดกินหนังและชนะของราชรถพระเจ้าข้า พระราชาทรงกริ้วสุนัขมาก พวกท่านจงฆ่าพวกสุนัขให้สิ้นซาก เห็นที่ไหนฆ่าให้หมด ตั้งแต่นั้นมา สุนัขถูกฆ่าตายเกลื่อนตามท้องถนน สุนัขที่เหลือจึงพากันหนีตายเข้าไปในป่าช้า เพื่อไปขอความช่วยเหลือพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นพญาสุนัข พระโพธิสัตว์ไต่ถามต้นสายปลายเหตุของมหันตภัยครั้งนี้แล้ว จึงคิดจะช่วยสุนัขให้พ้นภัย พระโพธิสัตว์คิดว่า เป็นการยากยิ่งนักที่สุนัขนอกวังจะเข้าไปภายในพระลานหลวงได้ ต้องเป็นสุนัขเลี้ยงภายในพระราชนิเวศแน่นอน ภัยไม่เกิดขึ้นกับโจร แต่ผู้ไม่ใช่โจรกลับมีภัย เราจะให้สุนัขเหล่านี้ปลอดภัยให้ได้ พญาสุนัขปลอบโยนสุนัขทั้งหมดให้สบายใจ ว่าแล้วก็นึกถึงบารมีที่ได้สร้างมา ตั้งเมตตาจิตไปข้างหน้า พร้อมกับอธิษฐานว่า ใครๆอย่าได้ยิงอย่าได้ขว้างก้อนหิน หรือไม้ใส่เราเลย ว่าแล้วก็วิ่งทะยานออกจากสุสานใหญ่ เข้าไปในภายนครตามลำพัง น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ทั้งชาวบ้านและราชบุรุษ เห็นพญาสุนัขแล้ว ต่างเกิดจิตรักใคร่เอ็นดู และหลงลืมราชโองการว่า ให้ฆ่าสุนัขทุกตัวที่เห็น พญาสุนัขวิ่งเข้าไปในท้องพระโรงด้วยความเร็ว ทำให้ทหารไม่สามารถห้ามเอาไว้ได้ จากนั้นก็หลบเข้าไปหมอบอยู่ใต้อาสน์ของพระราชา พระราชาทรงเกิดความรักในพญาสุนัขตัวนี้ขึ้นมาอย่างจับจิต พญาสุนัขอธิษฐานจิต ให้สามารถสื่อเป็นภาษามนุษย์กับพระราชาได้ แล้วกล่าวว่า ได้ยินว่าพระองค์ทรงให้ฆ่าสุนัขจริงหรือพระเจ้าข้า พระราชาตอบว่า ใช่แล้ว พวกสุนัขมากัดกินหนังหุ้มรถ เราจึงสั่งฆ่า พระยาว่า สุนัขเหล่าใดที่ได้รับการเลี้ยงไว้ในราชสกุล สมบูรณ์ด้วยสีสันและกำลังวังชา สุนัขเหล่านั้นไม่ถูกฆ่า พวกเรากลับถูกฆ่า ไม่ถือว่าเป็นการลุอคติไปหน่อยหรือพระเจ้าข้า ดูก่อนบัณฑิต ก็ท่านรู้หรือว่า สุนัขตัวไหนกินหนังหุ้มรถ พวกสุนัขเลี้ยงที่อยู่ในตำหนักของพระองค์พระเจ้าข้า พระราชาทรงท้าให้พิสูจน์ งั้นเจ้าต้องพิสูจน์ให้ได้ เราถึงจะเชื่อ พญาสุนัขทูลว่า ขอให้นำสุนัขเลี้ยงในตำหนักเข้ามา แล้วให้นำเปรียงกับหญ้าแพรกมาหน่อยหนึ่ง ให้ขยำหญ้ากับเปรียง แล้วให้สุนัขเหล่านี้ดื่ม พระราชาทรงให้ทำตามที่แนะนำ เมื่อสุนัขวังหลวงดื่มแล้ว ก็พร้อมกับหนังที่กินเข้าไป พระราชาทรงอัศจรรย์ในปัญญาของพญาสุนัขมาก ถึงขนาดทรงทำการบูชาพญาสุนัขด้วยเศวตฉัตร พระโพธิสัตว์ถือโอกาสแสดงธรรมให้พระราชา เป็นผู้ไม่ประมาท ให้ดำรงมั่นอยู่ในศีลห้า และยึดมั่นในทศพิธราชธรรม จากนั้นจึงได้ถวายคืนเศวตฉัตรแด่พระราชา พระราชาได้ทรงสดับธรรมกถาของพระมหาสัตว์แล้ว ทรงให้อภัยแก่สัตว์ทุกชนิด โดยเฉพาะได้ทรงประกาศให้ชาวเมือง เลี้ยงอาหารสุนัขทุกชนิดให้อิ่มหนำสำราญ ทรงตั้งอยู่ในโอวาทของพระโพธิสัตว์ ทรงทำบุญมีทานเป็นต้นตลอดชั่วพระชนมายุ เมื่อสวรรคตแล้ว เสด็จอุบัติในเทวโลก อธิษฐานสำเร็จได้ด้วยบุญ ยอดนักสร้างบารมีทั้งหลาย อธิษฐานบารมีเป็นการรู้จักตั้งผังชีวิต เหมือนมี master plan หรือพิมพ์เขียวก่อนจะก่อสร้าง การอธิษฐานคือรู้จักเอาบุญในอดีตมาใช้ เป็นพลังขับเคลื่อน ให้ความปรารถนาในอนาคตเป็นจริง อย่างไรก็ตาม แม้มีพิมพ์เขียว หรือแบบแปลนไว้ดีแค่ไหน ถ้าไม่มีทุนก็ทำไม่สำเร็จ ในทำนองเดียวกัน จะสำเร็จได้หรือไม่นั้น ต้องขึ้นอยู่กับพลังบุญ พลังบารมี ถ้ามีบุญมาก ความสำเร็จก็เกิดขึ้นมาก แต่ถ้าไม่ได้สั่งสมบุญเอาไว้ จะอธิษฐานปรารถนาสิ่งใดก็ไม่มีทาง เป็นความจริงได้ เป็นเพียงแค่ความฝันลมๆแล้งๆ อธิษฐานจะสำเร็จได้ต้องเริ่มจากการสร้างบุญชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทั้งทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี เมื่อมีบารมีเหล่านี้เต็มเปี่ยมแล้ว จะอธิษฐานอย่างไรก็สำเร็จ เป็นอัศจรรย์เหมือนพญาสุนัข ที่ประมวลรวมบุญในอดีตชาติ มาช่วยเหลือตัวเองและพวกพ้อง ให้รอดพ้นจากหัตถาพญามัจจุราช หลักการอธิษฐาน คุณยายอาจารย์ได้เมตตาสอนลูกศิษย์ลูกหาเอาไว้ว่า จะอธิษฐานอะไรก็อธิษฐานไปเถิด เช่นให้หล่อ รวย สวย ฉลาด สมปรารถนาในชีวิต แต่อย่าลืมให้ลงท้ายด้วย นิพพานปัจจโยโหตุ บรรลุมรรคผลนิพพาน และให้อธิษฐานล้อมคอกเอาไว้ด้วยว่า ให้เป็นผู้มีความบริสุทธิ์กาย วาจาใจ จะได้ไม่มีวิบากกรรมมาขัดขวางเส้นทางการสร้างบารมี เมื่ออธิษฐานสิ่งใดแล้ว ก็ให้มุ่งมั่นสั่งสมบุญ เพื่อตอกย้ำเป้าหมายให้สำเร็จ เวลามีปัญหาให้มองข้ามอุปสรรคเพื่อก้าวไปสู่จุดหมาย ต้องมีใจตั้งมั่นดุจภูเขาหินศิลา เข้มแข็งดุจเพชรเด็ดเดี่ยว ไม่บรรลุเป้าหมายไม่ยอมเลิกลา ไม่ยอมลดระดับเป้าหมาย และจะรักษาเป้าหมายนั้นไว้ด้วยชีวิต นี่คือปฏิฐานของนักสร้างบารมี